ต่อไปเรามาดูการหา limit ของฟังก์ชัน เมื่อตัวแปรเข้าใกล้ infinite กรณีฟังก์ชันเป็น ฟังก์ชันพิเศษอื่นๆ ฟังก์ชันพิเศษ อื่นๆ เดี๋ยวจะรวมผสมลงไปนะครับพิเศษอื่นๆอย่างแรกคือ ฟังก์ชันอย่างที่หนึ่งเลยนะ ฟังก์ชัน รู้ขอบ ฟังก์ชันนั้นทราบ ขอบเขต ค่าต่ำสุด ค่าสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น นะ ครูก้องมี1บวกลบ1กำลัง n ฟังก์ชันนี้ n จะเป็นค่าใดๆก็ตามรู้ค่าสูงสุดค่าต่ำสุดของมันไหม ถ้า n เป็นเลขคู่ ถ้า n เป็นเลขคู่ลบ1ทั้งหมดกำลัง n จะเป็นอะไรครับ1ถูกไหมครับถ้า n เป็นเลขคู่งั้น1บวก1ได้อะไรครับ2ถ้า n เป็นเลขคี่ ถ้า n เป็นเลขคี่ ลบ1ทั้งหมดกำลัง n จะได้ลบ1งั้นรวมกัน1ได้อะไรครับ0งั้นค่ามันจะอยู่ระหว่างอะไรครับต่ำสุดคือ0มากสุดคืออะไรครับ ต่ำสุดคือ0มากสุดคืออะไรคะ2ใช่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างลักษณะฟังก์ชันมีฟังก์ชันไหนอีก เช่น cos n n จะเป็นค่าใดๆก็ตาม ค่ามากสุดของ cos คือ1ต่ำสุดของ cos คือลบ1ตรงนี้ cos sin ได้ทั้งคู่เลย ไอ้ตรงนี้เป็นลักษณะที่ฟังก์ชันของเรานั้นมันมีส่วนหนึ่งส่วนใดของตัวฟังก์ชันน่ะทราบขอบเขตพูดง่ายๆทราบขอบเขตของมัน ถ้าเราทราบขอบเขตอย่างนี้ให้เราเขียนขอบเขตของมันขึ้นมา แล้วสร้างฟังก์ชันให้เหมือนกับฟังก์ชันที่ต้องการหาลิมิตแล้วค่อย take limit ลงไป แล้วค่อย take limit ลงไป นะครับ เอาไปนะถ้าฟังก์ชันนั้นทราบขอบเขตค่าสูงสุดค่าต่ำสุดหรือทราบขอบเขตให้ทำดังนี้ แล้วค่อย take limit กระบวนการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาคือ ตั้งขอบเขต ตั้งขอบเขตเสร็จ สร้างฟังก์ชัน ให้เหมือน ฟังก์ชัน ที่จะหา limit และสุดท้ายค่อย take limit โอเคไหม โอเค มาดูตัวอย่างกันเอาเลคเชอร์ก่อน เดี๋ยวไปดูโจทย์กัน ดูข้อที่25หน้าที่42นะครับโจทย์บอกว่าไงครับ อาจารย์ข้อไหนดูไม่ทันข้อ25หน้าที่12อีกครั้งครับอาจารย์ข้อ25หน้าที่42พอแล้วนะโอเค โจทย์ให้ an มา an คือ1บวกลบ1ทั้งหมดกำลัง n ส่วน n จงหา limit ของ an นี้ครับ โจทย์ให้หา limit ของอะไรนั่นเองครับ limit ของ1บวกลบ1ทั้งหมดกำลัง n ส่วน n นั่นเอง ประเด็น ตอนนี้เรารู้อะไรครับ เรารู้ว่าส่วนนี้มันมีขอบเขตของมันถูกไหมครับ เนื่องจากเรารู้ว่า1บวกลบ1ทั้งหมดกำลัง 1บวกลบ1ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยเป็นยังไงครับถ้า n เป็นเลขคู่ลบ1ทั้งหมดกำลัง n ก็เป็นอะไรครับเป็น1บวก1เป็น2ถ้าเป็นเลขคี่ก็เป็นอะไรครับ0ถูกไหมครับ นี่คือขั้นที่1ตั้งขอบเขตของ ฟังก์ชันบางส่วนที่รู้ขอบเขตของมัน ต่อไปขั้นที่2ทำไงครับขั้นที่1ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ ขั้นที่1ทำไงครับตั้งขอบเขต ขั้นที่2สร้างฟังก์ชันให้เหมือนฟังก์ชันที่จะหา limit ฟังก์ชันที่เราจะหา limit หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นคือ เอา สมการที่ตั้งนี้มาหารอะไรตลอดครับหารด้วย n ตลอด ทำไมหารด้วย n แล้วเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนครับ n มันเป็นจำนวนเต็มบวกเอาไปหารอสมการเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน โอเคนะครับ ได้นะ แล้วหลังจากนี้ทำไงครับก็ take limit take limit เมื่อ take limit จะได้ว่า limit ของไอ้ตัวเนี้ย limit ของตัวเนี้ย ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ limit ของตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมากกว่าอะไรครับ limit ของอะไรครับ0ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ได้ไหม งั้นหน้าที่ของเราก็ไปหาครับ ว่าไอ้นี้คืออะไร แล้วไอ้นี้คืออะไร <coughs> ได้ไหม งั้นหน้าที่ของเราไปหานี้นะ หาขอบซ้ายก่อนหาขอบเขตซ้ายก่อน limit ของ0ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เท่ากับเท่าไหร่ครับ0ถูกไหมครับ เพราะ0ส่วน n มันเป็นไงเอ่ย มัน0ตลอดกาลถูกไหมครับ0ส่วน1 0ส่วน2 0ส่วน3ก็0 0ส่วน3อะไรก็เป็น0งั้น limit ของ0ก็เป็น0ได้แล้ว เห็นตรงนี้ได้แล้วว่าคืออะไรครับ0นี้ อาจารย์ หา limit ของ2ส่วน n ต่อครับ limit ของ2ส่วน n เท่ากับเท่าไหร่ครับ n กำลัง0 n กำลัง1เลขชี้กำลังของ n ตรงเศษสูงสุดคือ1สูงสุดตรงส่วนคือสูงสุดตรงเศษคือ0สูงสุดของส่วนคือ1เพราะฉะนั้น limit นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ0เพราะเลขชี้กำลังของ n ตรงเศษน้อยกว่าตรงส่วน0งั้นจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า limit ของสิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยมากกว่าเท่ากับ0และน้อยกว่าเท่ากับ0แสดงว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ครับ0เพราะขอบเขตด้านซ้ายของมันเป็น0ขอบเขตด้านขวาของมันก็เป็น0เพราะฉะนั้นตอบได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้น limit ของ1บวกลบ1ทั้งหมดกำลัง n ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เท่ากับเท่าไหร่ครับ0ตอบครับ วิธีการอย่างนี้ใช้ในกรณีที่เราใช้เทคนิคลัดๆที่เราฝึกกันมาไม่ได้ นะครับ เราใช้เทคนิคลัดๆที่เราฝึกกันมาไม่ได้เราก็งัดออกมาว่าเฮ้ยมันมีกรณีอื่นๆอีกไหมเทคนิคที่ฝึกกันมาลัดๆไม่ได้ก็ลองดูเฮ้ยหนึ่งในฟังก์ชันของเรามี summation ไหม ก็ใช้สูตร summation ช่วยเฮ้ยในฟังก์ชันของเรามันมีส่วนของฟังก์ชันบางส่วนที่ทราบค่าขอบเขตมันไหม ถ้ามีก็ตั้งเล่นอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นวิธีการอะไรครับการดิ้นรนของเรานั่นเอง ว่าเฮ้ยวิธีการวิเคราะห์แบบปกติธรรมดาใช้ไม่ได้วิธีการพิเศษที่ให้ไปเพิ่มเติมนั้นใช้วิธีการไหนได้บ้างอ้าวเชิญเลคเชอร์ครับ